นี่เอฟ
ฮะ
ถามหน่อยปลุกมาทำไมแต่เช้าเนี่ยฮะรู้ไหมว่ามันหิวแล้วมันก็ง่วงมากเดี๋ยวจะพาไปไหน
เอานี่ส้มไม่รู้เหรอว่าเราจะไปไหนกันเนี่ยไม่รู้จริงเหรอ
จะไปรู้ไหมล่ะ
โหนี่ทางไปไหนรู้ไหมเนี่ยพัทยาพัทยา
ไม่รู้อ่ะพาไปขายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วล่ะ
เอาจริงป่ะแล้วอยากไปไหมล่ะ
ไป
ไปไหม
มีของกินปะล่ะ
โอ้โหลืมอ่ะจริง
โอเค
โอเค สวัสดีครับเอฟครับ
สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ
วันนี้พบกับรายการ
Four Musketeer
ครับผม
สี่ทหารเสือนะคะ
ใช่ครับผม
แต่คือสี่ทหารเสือปกติเราต้องเปิดรายการกันสี่คนตอนนี้ทำไมมันหายไปไหนสอง
เออคุณฟุกกับคุณมิ้นใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าฟุกเนี่ยบ้านเขาอยู่พัทยาซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำสี่ภาค
อ๋อ ครับผม ใช่ครับ
เขาเนี่ยนัดบอกว่าเนี่ยส้มแอปเนี่ยเดี๋ยวมิ้นกับฟุกเนี่ยจะพาเที่ยวที่นี่นะตลาดน้ำสี่ภาคเป็นแหล่งของเราเลยจะพาไปกินอาหารอร่อยอร่อยพาไปทำกิจกรรมสนุกสนุกเจอกันตอนเที่ยงตรงตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเอาอย่างนี้คือตอนนี้หิวมากเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเดินไปหาเขาข้างในดีกว่า
ครับผม อ่าฮะ ไปดีกว่าเนาะ
เผื่ออยู่ข้างในไง
ใช่เสียเวลามากไปละ
โอเคค่ะ ไป
โอ้ยรอแล้วนะเนี่ยส้มแกะเมื่อไหร่จะมาเนี่ยนัดกันตรงนี้หรือเปล่าคะปุ๊ก
โทรตามไหมโทรตาม
ก็ไม่ใช่ไงก็คือนัดกันอยู่ตรงป้ายนี้นะเขาก็น่าจะมาได้แล้วนะความจริงอ่ะ เดี๋ยวต้องโทรตามแล้วเนี่ยไม่
ไหน
มิ้นฟุกไปอยู่
ไหว
อ่า
ไหนมา
มาตั้งนานแล้วอยู่ตรงนู้นน่ะ
ป้ายใหญ่ตรงนู้นไง
กัน
นัดกันใต้นี้
นัดกันไหม
อ้าวนั่นนั่นก็ป้ายป่ะล่ะ
นั่นก็ป้าย
เออ
ไหนใช่เหรอ
นู้น
โหนี่นัดนัดแต่เที่ยงอะ
นั่นก็ป้าย
นี่ก็รอนานแล้วเหมือนกันนี่รอนานแล้วนะ
เนี่ยมารอแต่เที่ยงเหมือนกันเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะพอพอพอหยุดเถียงกันดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะว่าแบบอะไรกันสี่คนนี้นะคือถามหน่อยทำไมถึงนัดเรามาที่นี่ล่ะฟุก
โอเคโอเค อ่า ใช่ครับ เออ
ที่นี่มันใกล้บ้านเราไง
อ้าว
อ๋อ
ใกล้บ้านเราป่ะ
แค่นี้เองเหรอ
นี่เหตุผลใช่ไหมครับ
เราจะพาเธอมาเที่ยวบ้าน
เหตุผลแค่นี้
ไม่ใช่
อ๋
เรา
ที่นี่นะมีของดีอยู่หลายอย่างเลย
อ
เช่น
อาหารการกินของช้อปปิ้งเพียบ
ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เนี้ยอะไรอร่อย
อืม
ผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยส้มตำอร่อย
ก๋วยเตี๋ยว เอาแล้วตอนแรกที่ชวนผมมากินพิซซ่าคือที่นี่ป่ะเนี่ย
อ๋อ ได้
ที่นี่หรือ
ไม่ใช่
พิซซ่า
เอาไม่ใช่เหรอ
เปล่าพิซซ่า
พิซซ่ากันไปกินกรุงเทพก็ได้
อ๋อ อ๋อ
หิวกันหรือยัง
อ๋ออยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้วเนี่ย
หิวมาก
ไป
เดี๋ยววันนี้จะพาไป กินอาหารไปทำกิจกรรม
ไปไหน
โอเคครับ
ข้างใน
โอเค
มีเยอะแยะเลยครับผม
ไปกันเลยครับ
มาเลย
ปิดรู เมนูนี้นะครับ จะถ่ายรูปจะถ่ายรูปอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้โห ชื่ออะไรครับเขินเหรอ
สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะ ทีแรกเนี่ยแดดร้อนมาก แต่ว่าตอนนี้เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมฆเริ่มลอยมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ ตอนแรกมันตกไปรอบหนึ่งแล้วครับ แล้วนี่ก็จะกระหน่ำอีกรอบ
ถูกแล้วก็แดดออกแล้วก็นี่ดูท่าทางถ้าเกิดดูเมฆนี่เริ่มมืดแล้วนะคะ
มืดตึบแล้วครับผม ใช่ครับ
ตลาดน้ำสี่ภาคตั้งอยู่เลยพัทยาใต้ไปทางสัตหีบเพียงไม่ถึง สิบ กิโลเมตร ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่กว่า ยี่สิบสาม ไร่ ริมถนนสุขุมวิท แต่เดิมพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่ากกขนาดใหญ่ ต่อมาเมื่อมีการรื้อป่ากกออกเพื่อปรับปรุงพื้นที่ จึงรู้ว่าภายใต้ป่ากกที่รกรุงรังยังมีบึงธรรมชาติขนาดใหญ่อยู่ เลยเกิดไอเดียบรรเจิดเนรมิตบึงแห่งนี้ให้กลายมาเป็นตลาดน้ำ ให้ผู้คนได้สัมผัสความเป็นไทยๆ จึงจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไทยที่เรียบง่าย เพื่อให้ผู้คนได้เรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมที่ผูกพันกับสายน้ำ ตั้งแต่อดีตสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าเทวาลัยของพระพิฆเนศใช่ค่ะซึ่งก็อย่างที่เราเห็นนะคะ
เทวาลัยพระพิฆเนศครับผม
ตรงข้างหน้านี้จะเป็นหนู
นี่จะเป็นหนู ใช่ครับ
ซึ่งเขาเชื่อว่าเหมือนเป็นเป็นบริวารของพระพิฆเนศเวลาเราอยากได้อะไรนะคะ
ใช่ครับ
ให้เราเนี่ยกระซิบบอก
ปิดหูข้างหนึ่งด้วยนะ
ให้ปิดหูข้างนึงแล้วก็บอกกระซิบบอกแล้วท่านเนี่ยจะไปบอกพระพิฆเนศให้เราสมหวังค่ะ
ครับผม ครับผม ไข่ปลาหมึกย่างครับผม เป็นของ
เจ้านี้อร่อยมาก
ใช่ครับ เป็นของโปรดของคุณมิ้นใช่ไหมครับ ของโปรดใช่ไหมครับ
ใช่ มาทีไรต้องกินทุกทีนะ
อ๋อ กินทุกทีใช่ไหมครับ แต่ไข่กบคุณมิ้นไม่กินนะฮะ มีจระเข้ครับผม
จระเข้ปิ้งอ่ะ จระเข้ปิ้งค่ะ
แล้วก็มาแวะร้านชื่อร้านโกเฮงนะครับ เขาจะขายพวกกาแฟโบราณนะฮะ
ที่นี่นะคะก็มีทั้งกาแฟ
กาแฟโบราณแล้วก็ชาเย็น
ใช่เป็นกาแฟโบราณ
ชาเย็นของโปรดเลยครับ คุณฟุกอร่อยไหมฮะ
ร่อยจัง
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงจุดที่เรียกว่าทางไปภาคกลางนะคะคือยังไม่ภาคกลางเดินไปอีกนิดนึงจะเป็นภาคกลางแล้วก็
ครับผม
ครับผมบ้านเรา
ตะกี้นี้เนี่ยมีเสียงกลองดังตึงตังตึงตังตึงตัง
ใช่
ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ทางด้านหลังอยากรู้จังเลยมันคืออะไรอะมิ้น
น่าจะเป็น
มันก็ไม่รู้เหมือนกันไปดูกัน
นี่
เดี๋ยว
ไหม
นี่นี่
เฮ้ยงั้นเราต้องไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถามถามคนพื้นที่
โอ้ทุย
คือประเด็นอะไอคนพื้นที่เนี่ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเลยไงก็เลยไม่อยากจะ
ถามคน
พา
ถาม
ถาม
หลงทางอีกด้วย
แต่ผมว่าเขา
ใช่
นะเสียเวลามาก
น่าจะมีการละเล่นมากกว่า การละเล่นภาคกลางวะน่าจะใช่นะ ผมเดานะผมว่าเราไปดู
ไม่รู้
การลำ
กันดีกว่า ไป
มา
คนพื้นที่จะพาไปดู
เขามากังนำสไตล์กันเปล่า
อีกแล้ว
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 강남스타일.
Ready go
แค่นี้เหรอ
เมื่อกี้คือช้างนะฮะผมหยอดเหรียญไปสิบบาทเมื่อกี้ขยับมาประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ เห็นอะไรบ้างเมื่อกี้
โรตี
นี่ไปกิโลตีมาฮะโดดงานพิธีกรไม่เอาละ เรารักช้างไทยครับช้างไทยไปไกลทั่วโลก เช็คอิน
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านผัดไทยเจ้าเก่าแล้วนะคะ ก็ร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านดั้งเดิมของที่นี่ค่ะ อร่อยมากๆแน่ใจปะเรามาลองกันเลย
แน่ใจนะคุณชัวร์นะ ผมรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ผัดไทยอะไร
ผัดไทยโบราณ
ผัดไทย
อยุธยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โอ้
น่ารักด้วยป้าเล็ก
ก็เขาการันตีว่า
ป้าเล็ก
อร่อยมาก
ดูครับผัดไทย ดูนะฮะ กุ้ง เป็นกุ้ง
จะให้กุ้งเป็นก้างหรือไงล่ะ
ไข่เป็นไข่
อ่า ถั่วงอก
ถั่วงอกเป็นถั่วเขียว
เฮ้ย
เฮ้ย
ถั่วเขียวเป็นถั่วงอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ไม่ใช่
เอาเหรอ
เออว่าใช่ถูกแล้ว
เป็นผัดไทยที่ ฮิตมากในตลาดน้ำแห่งนี้นะครับหิวยัง
หิวแล้วขอกินเลยได้ไหม
หิวยัง หิวยัง
พูดมากมากเลยขอกินเลยแล้วกันนะ
ครับหิวครับ
กินเถอะครับ
เนี่ย
อร่อยปะ เป็นไง
โอเคนะ
บอกแล้วฉันแนะนำร้านนี้เป็นไงเป็นไง
อร่อยอยู่แล้ว นี่ครับอร่อยครับ
ถือว่าเป็น
เป็นไง
ผัดไทยในตำนานนะคะเพราะหากันนานมาก
ผมว่าท่านผู้ชมมาตลาดน้ำก็ห้ามพลาด
พลาด
ร้านนี้เป็นอันขาด
ใช่
เพราะว่าอร่อยมากครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็เที่ยวเล่นกันมาพอสมควรแล้วเหรอเนอะอืม
ครับ ใช่เลยครับ แต่เนื่องจากบรรยากาศที่ฝนตกหนักมากเราก็เลยต้องหยุดกิจกรรมไว้เท่านี้นะครับ
ใช่ อืม ใช่เราก็เลยแบบที่แรกเนี่ยเราจะพากันไปล่องเรือแล้วก็ไปโหนสลิงกันแต่ว่าพอฝนตกเนี่ยเราก็เลยมาทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งหลายคนอาจจะงงถือทำไมอะไรยังไงอ่าเราเนี่ยจะขอฝากกิจกรรมสุดท้ายนี่เลย
ครับ อ่า
ให้นมแกะ
ให้นมแพะแพะ
โอ้ยแกะดิ
อะไรของนาย
ตั้งแต่ต้นรายการยันจบรายการ
นี่เจ้าถิ่นจริงหรือเปล่า
เราเป็นเจ้าถิ่นครับมาที่นี่เจอเรา บอกจริง
ค่ะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับตลาดน้ำสี่ภาคเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมไม่ได้มีแค่นี้เลยมี
ครับผม
มีเยอะมาก
กิจกรรมอีกมากมายยังไงเนี่ยก็ขอให้มาลองด้วยตัวเองกันดีกว่านะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลาของพวกเราเนี่ยหมดลงแล้ว
ใช่ครับ
หมดลงแล้ว
นะคะยังไงก็เดี๋ยวติดตามรายการ Four Musketeer กันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้า
สวัสดีค่ะ
เราวันนี้ พวกเราสี่คนลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน
เจอ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
โฟมัสกเทีย
ยสวัสดีค่ะ ไปให้นมกันดีกว่า อุ้ย อุ้ย บรรยากาศหมู่เรานะ